ชื่อสเต็กครับ ชื่อสเต็กนะครับ นั่งหลับนะครับ แต่หางยังกระดิกได้ <laughs> นั่งหลับแต่หางกระดิกได้เฉยเลย แมวน่ารัก หนูเป็นแมวข้างบ้านนะครับ แต่ว่านั่งหลับสบายใจเลย <laughs> น้องแมวนั่งหลับเหรอลูก หลับปุ๋ยเลย แมวนั่งหลับเฉยเลย หางก็กระดิกได้ อื้อหือ อดหลับอดนอนมาจากไหนนี่ลูก มาแอบนอนตรงนี้เลย <laughs> โอ้ ไปเที่ยวหาเพื่อนๆ มาหรือไงนี่ กระดิกหางดุกดิกดุกดิกเลย สเต็กค่ะ สเต็ก อ้าว คอพับแล้วหนูสเต็ก หลับปุ๋ยเลยทีนี้ มีป้ายชื่อด้วยนะ หนูชื่อสเต็กนะ หลับปุ๋ยเลย อ้าว อดหลับอดนอนจากไหนมานี่ <laughs> หลับปุ๋ยเลยอะ ทำท่าหลับแต่หางกระดิก <laughs> อ๋อ อ๋อ กระดิกใหญ่เลยฮะ